สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
สวัสดีครับแม่จงครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่จงค่ะในงวดวันที่1ตุลาคม2567นี่ค่ะ
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดเนาะคุณแม่เนาะ
ครับคลิปแรก
ค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะแม่จงเพิ่นให้เลขมาเป็นเลขวิ่งเนาะเลข3เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ให้วิ่ง3เพิ่นว่าค่ะกับเข่าของคุณแม่เนาะค่ะ ส่วน เลขใหญ่เพิ่นให้มา87เนาะคุณแม่เนาะค่ะ
แม่น
87ถ้าผู้ใดกลับ8เป็น3เนาะคุณแม่ถ้าผู้ใดซื้อเป็นก็คือได้เนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะงวดนี้เอาไหมค่ะเป็นจังไดคุณแม่งวดนี้ฝันแนวใดนอ
โอ้ยฝันเห็นอันหมู่อยู่บ้านทั้งพุ่นนะอีทั้งบ้านพุ่นนะ มันเอิ้นมันเดี๋ยวเห็นมันควักไปมานี่แน่มานี่แน่ว่าอีหยังนะว่ามานี่ไว้ไว้ไปย่างเอิ้นคือสาโอ้ยคนมันลุกหยางเนาะเฒ่ามามันลุก สาว่าซั่นดอก ไว้ไว้ โอ้ยมันเอิ้นไว้แหงมันก็แม่นหยังเลยนี่ โอ้ยเฮาสิบอกเลขโตซื้อเบิ่งนี้เด้อเพิ่นว่า ตัวใดล่ะ ให้ยามใดก็ได้ตัวก็เลยว่าอันบ่หาแต่ฟ้าวปานนี้ดอกว่าซั่นดอกว่าให้มัน
ค่ะ
มันก็เลยว่า895มันว่า895 395เด้อเฮ้ยมันว่า
อืม
ซื้อเบิ่ง เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าหอยซื้ออยู่ดอกคันถ้าบอกได้อยากลองเบิ่งให้มันได้ให้มันมัน ของก็มักเด็กอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
บัดนี้มีผู้หนึงอีกบัดเอิ้นมา บัดนี้เพิ่นว่าซื้อเบิ่งนี่เด้อเพิ่นว่า93 94เพิ่นว่า95
93 94 95อืม
อันคนอยู่นำกันนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ฝันยาวปานใดดอกก็ฝันซ้ำนี่ล่ะเขาบอกเนาะ
ค่ะ
บอกก็เลยเพิ่นก็คุยว่าเอามันเคยถืกอยู่บ่เด็กตัวนี้ ห้วยมันเข้าอยู่ได้เว้ยวิกมันหันก็เข้าอยู่เข้าให้เฮามาเพิ่นว่าตามความฝันนี่
ค่ะ
เพิ่นบอกให้ฟังหมู่นั่นว่ามันเข้าอยู่มันว่า คันถานี่เฮาก็สิ เอาไปลองเบิ่งอีดอกคันถาตัวบอกโอ้ยกูละว่ามันเอื้อนกูอีหยังละเหลงกูลุกกันว่า
ค่ะ
นี่ละเฮาสิอันบอกตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิฝากไว้ใส่ดอกเพิ่นฝากบอกนะ
ครับ
อืม
หมู่เนี่ยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่คุณแม่
มีอยู่ยังอยู่บ่ทันได้เป็นหยังอยู่
อืม
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นในความฝันเนาะ
แม่น
อืม
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลขว่าซั่น
หมู่นี่หมู่อยู่ไส
พูนอยู่บ้านเก่าพุ่นน่ะแต่สมัยบ่ทันได้ย้ายบ้านมาอยู่บ้านใหม่
ครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ซุมื้อนี่
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่น
ฝัน
อายุเพิ่นจักปี
มันเกิดก่อนปีหนึ่ง
คุณแม่จักปีตอนนี้
62
มันก็สิ 63
แสดงว่าเพิ่นก็63ปีเนาะ
แม่น
ค่ะก็ ต้องติดอายุเพิ่นไว้นำเนาะ เพราะว่าคุณแม่นี่
บ่
ฝันเห็นเพิ่นฝันว่าเพิ่นมาบอกเลขแม่นบอกคุณแม่
แม่นแม่น
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลขก็ต้องติดอายุเพิ่นไว้นำ63ปีเนาะค่ะ เพราะว่า เป็นหมู่เก่า
แม่น
บ่ฝันเห็นกันจักเทื่อ
บ่ได้ฝันจักเทื่อ
แต่ว่ามาฝันเกี่ยวค่ะ เหมือนเพิ่นอาจจะมาให้โชคคุณแม่เนาะ
อาจสิแม่นให้โชคตัวจั่งบอกเป็นตัวเลขพร้อม
ค่ะ ค่ะ ก็ติดอายุเพิ่นไว้นำเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นมันได้
กันไว้ค่ะ
63 ปี
63 ปีเนาะ
แม่น
อายุของเพิ่นแต่ว่าเลขที่เพิ่นบอกนี่เพิ่นบอกเลข3โตวแม่นบอกคุณแม่
บอกเลข3ตัว
2ขุม บาดนี้อีก2โตวนี่ไผเป็นคนบอก
คนอยู่นำกันนั่นล่ะ
คนอยู่นำกัน
เออเขาอยู่นำกันหลายคนแบบเขาเฮ็ดอิหยังกันดอกแบบม่วนแบบอิหยังเขากินอยากกันอิหยังนี่ล่ะสนั่นอยู่นะ
อืม
เขากินเดี่ยงกินหยังกันนี่ล่ะเขากินเขาก็ได้มันก็ได้เดี๋ยวเห็นมามันจำได้นะ
ค่ะ
มันจำได้แต่ว่าเด็กอัน เด็กตัวนี้เอาไปลองเบิ่งนำแน่เด้อตัวนี้ก็369นี่ล่ะ
369
เออเป็นเด็กอันของเจ้าของเองตัวนี้
369เป็นเลขของคุณแม่เองเนาะ
แม่น
เลขมักเนาะคุณแม่เนาะ
เลขมากก็ง่ายๆ
เด็กมัก
เลขมักคุณแม่
ค่ะ เลขมากของคุณแม่
เออเด็กมักเองดอกตัว
ครับ
ค่ะ
369นี่
บานนี้เลขวิ่งบานนี้วิ่งนี่
วิ่งอัน2
สองบ่คุณแม่ให้
ให้วิ่ง 2
เออ
สองมาเนาะวิ่งนี่
ให้จักตัวตัวเดียวนี่บ่
เอา21ไป
สองกับหนึ่ง
2กับ 1 คุณแม่ให้2กับ1เนาะ
สองกับหนึ่ง ครับ
แม่น
เลขวิ่งในงวดวันที่1ตุลาคม2567นี่ค่ะเด่นตัวไหนเนาะคุณแม่
เด่นกะว่าแม่นเด่นทั้งสองแล้วบ่แม่นตัวหนึ่งกะเป็นตัวหนึ่งว่า
เด่นทั้งสอง
ครับ
แม่นมาแท้อยู่
บ่สองกับหนึ่งแหละมาแท้ๆ
ค่ะ
แม่น
ให้เด่นทั้งสองเลยเนาะ
เออ
ค่ะเลขวิ่ง1กับ2เพิ่นว่าค่ะ
อืม
2กับ1 1กับ2นี่ละเพิ่นว่า ค่ะเป็นแนวทางของเมจงค่ะในงวดวันที่1ตุลาคม2567นี่ค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังดอกมีซ้ำนี่ล่ะ
มีซ้ำนี่เนาะ
เออ
ค่ะขอบคุณแม่จงค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่จงครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะในงวดวันที่1ตุลาคม2567นี่ค่ะแม่จงนี่เพิ่นฝันเพิ่นว่า ฝันเห็นหมู่เก่าเนาะค่ะ ฝันว่าหมู่เก่านี่นั่งกินเลี้ยงกันอยู่เพิ่นว่ากินอาหารการกินกันนี่ละซุ่มนุ่มกันอยู่แล้วหมู่เก่านี่ก็เลยเอิ้นแม่จง ในความฝันนี่ ว่า แม่จงมานี่ว่าซั่นเอิ้นเอาแม่จงเนาะค่ะให้แม่จงไปหาว่าซั่นแม่จงก็เลยว่าสิเอิ้นไปหาเฮ็ดหยังว่าซั่นหมู่เก่าก็เลยบอกว่ามาโลดนะมานี่ว่าซั่นสิบอกเลขว่าซั่น พอแม่จงไปหาหมู่เก่าของแม่จงนี่ก็เลยบอกเลขเนาะค่ะ เป็นเลข3โต2ขุมเลขที่บอกก็คือ895เพิ่นว่าค่ะ กับ395เพิ่นว่า หลังจากนั้นก็มีผู้หมู่อีกผู้หนึ่งเพิ่นว่าคนหูจักกันเพิ่นว่า บอกเลขอีกเพิ่นว่าเว้าขึ้นว่า93เพิ่นว่า94 95เพิ่นว่าเลข2โต3ขุมเนาะค่ะ หมู่เก่าก็บอก หมู่ใหม่หมู่ปัจจุบันก็บอกเนาะค่ะแต่ว่าหมู่เก่านี่บอกเลข3โต2ขุมหมู่ใหม่นี่บอกเลข2โต3ขุมเนาะค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าในความฝันนี่ก็บ่ได้ฝันหยังหลายเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเลขมากของแม่จงในงวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นให้มาเลข3ตัวก็คือ369เนาะค่ะ เป็นเลขมากของแม่จง แล้วก็อายุของหมู่เพิ่นเนาะค่ะหมู่เพิ่นที่เอิ้นแม่จงไปหาแล้วก็บอกเลข เป็นหมู่เก่านี่ก็คืออายุ63ปีเพิ่นว่าค่ะบ่เห็นกันโดนแล้วเพิ่นว่าในความฝันตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าจังไดจังไปฝันเห็นฝันเกี่ยวเพิ่นว่าอายุของหมู่เพิ่นหรือของเพื่อนเพิ่นนี่63ปีค่ะ เลขวิ่งแม่จงเพิ่นให้มา2กับ1เนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามักแห้งก็คือ2เพิ่นว่า1กับมักเพิ่นว่าค่ะ เลขวิ่งปล่อย2กับ1งวดที่ผ่านมาแม่จงเพิ่นให้เลขวิ่ง3เนาะค่ะให้3มากับเขาของเพิ่นค่ะงวดนี้ก็ขอให้มาอีกค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะ ในงวดวันที่1ตุลาคม 2567 นี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงสุขูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้อย่าลืมว่าเก้ากับ6เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ